สวัสดีค่ะน้องบัว วันนี้เรามาทำคลิปอะไรกันดี
จับได้เลย
น้องบัวเล่นกับพี่ขาวเหรอ
เดี๋ยวไม่เอาดีกว่าน้องบัวเอาวางคอ ไปดู
สวัสดีค่ะน้องบัวก่อน พี่ขาว สวัสดีค่ะน้องบัวก่อนค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ
น้องบัว พี่ขาวกำลังทำอะไรอยู่คะ อ๋อ เฮ้ย ขาวเลียมือพี่ลินแล้ว อ๋อ น้องบัวเก่งจังเลย โอ้โห ว้าว <laughs> เฮ้ย พี่ขาว
เย้
ว้าว พี่ขาวแก่กว่าน้องบัวอีกนะคะเนี่ย
ที่เราไม่นั่งตรงนี้กัน
ที่ไหนคะ อ๋อ นั่งอยู่ตรงนู้นใช่ไหม พี่ขาวชอบนั่งอยู่ตรงนู้นใช่ไหม พี่ขาวชอบทำอะไรคะลูก
ฉันนั่งกับน้องบัวกัน
<laughs> ค่ะเอาลองบัวเล่นกับพี่ขาวเลยค่ะ
ระวังมดแดงอ่ะ
ไหนคะ
ตรงนี้
ไหนปัดออกเลย พี่ลินลองผ้าปัดเลยลูก ไหนมีมดไหม
ไม่เอา
ทันไหมนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ทัน ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว โอ้ยอยู่ เฮ้ย ไปไหนแล้ว มดไปไหนแล้ว มดไปไหนแล้ว เฮ้ย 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 มดไปไหนแล้ว เฮ้ย น้องบัวมาดูมดดิ มดอยู่ไหน นิลินเห็นไหม ไปแล้ว นิลิน นิลินเห็นมดไหมคะ เห็นมดไหมเมื่อกี้เนี้ย ไปไหนแล้ว ไหน เฮ้ยชี้ โอ้โห มดเต็มเลยเหรอ เฮ้ย มดเยอะไหม ไหนอะ โอ้ มีตัวนิดนึง ไปดูซิ น้องบัวทำอะไร น้องบัวทำอะไรลูก
ตรงนี้มีมดยี่
ไหน ตรงไหนมีมด
อันนี้มีมดข้างกัน
โอ้โห บ้านเรามีมดเต็มเลย ทำไงดี กวาดได้ไหมคะ ได้ค่ะ เรากวาดมดลงนะคะ แต่เราไม่ฆ่ามดเนาะ ได้ <laughs> เดี๋ยวพ่อจ๋าทำให้ โอเค น้องบัวทำเอง พี่ลินช่วยหน่อยค่ะ หยิบไม้กวาดมาให้หนึ่งอัน พี่ลินช่วยกวาดมดหน่อยค่ะ นู่นเห็นไหม ไปแล้วลินมา พี่ลินกวาดมด ไปแล้วไปช่วยน้องบัวกวาด กวาดไปไหนคะ เด็กๆเอามดไปไหนคะ เอาไปตรงนู้นโอเคกวาดยังไงอะ น้องบัวกวาดเป็นไหม กวาดเป็นไหมคะ กวาดเป็นไหมลูก ฮัลโหล พี่ลินกวาดเป็นไหม เป็น เอากวาดเลยกวาดใหญ่เลยเนี่ย เรียบร้อยกวาดเสร็จเรียบร้อย พี่ขาวเฮ้ยพี่ขาวเลี้ยงน้องอะน้องบัว พี่ขาวเลี้ยงน้อง ว้าวพี่ขาวมีน้องสองตัวเลย ไหนลองดูสิ พี่ขาวมีน้องสองตัวเลย มาเลยขับรถมาค่ะ ขับรถมาเลยค่ะ เอ้ยพี่ขาวเลี้ยงน้องอะไรบ้างน้องบัว น้องแมวกับน้องหมาใช่ไหมคะ ใช่
น้องแมว
ไหน น้องแมวไหนพี่ลินพี่ลิน พี่ลินเอาน้องหมาให้กินนมแม่ขาวหน่อยค่ะ กินนมแม่ขาวหน่อยค่ะ น้องหมากินนมแม่ขาวแล้ว เอา น้องบัว น้องแมวกินนมแม่ขาว โห สองตัวเลย